เดี๋ยวเรามาดูต่อนะคะการบัญชีบริษัทจำกัด เกี่ยวกับการเพิ่มทุนและการลดทุนวันนี้เดี๋ยวเรามาดูต่อ การเพิ่มทุนในกรณี ที่สองนะคะ วิธีที่สองการออก หุ้นใหม่โดยจ่ายเป็นหุ้นปันผล ซึ่งการคำนวณหุ้นปันผลมันจะมีอยู่สองขั้นตอนนะคะ ขั้นที่หนึ่งเราต้องคำนวณหาจำนวนหุ้นที่จะออกหุ้นปันผลก่อนก็หามาจากหุ้นที่ออกจำหน่ายแล้วไปคูณกับอัตราเงินปันผลนะคะขั้นที่สอง คำนวณหากำไรสะสมที่จะกันเป็นหุ้นปันผล เอามาจาก จำนวนหุ้นปันผลคูณกับราคาที่ประกาศจ่าย แล้วก็การบันทึกบัญชีเกี่ยวกับการออกหุ้นใหม่โดยจ่ายเป็นหุ้นปันผลมันก็เหมือนกับ การบันทึกการจำหน่ายหุ้น ปกตินะคะก็คือณวันที่เราประกาศจ่ายเราสามารถบันทึกได้สามราคาก็คือมีราคาตามมูลค่านะราคาเท่ากับราคาที่จำหน่ายครั้งแรก แล้วก็ราคาตลาดณวันประกาศจ่ายหุ้นปันผลสุดท้ายพอวันออกใบหุ้นให้กับผู้ถือหุ้น ก็ พอเขาชำระค่าหุ้นให้เราเสร็จเราก็สามารถออกใบหุ้นให้ได้เลยนะคะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่าง ห้าขีดสอง ชีตของเรานะคะหน้าหนึ่งร้อยของบริษัทมินตราจำกัดนะคะจดทะเบียนทุนหุ้นสามัญไว้ หนึ่งหมื่น หุ้น หุ้นละห้าสิบบาท แล้วก็ จดทะเบียนหุ้นบุริมสิทธิ์ แปดเปอร์เซ็นต์ ไว้ ห้าพัน หุ้นนะคะหุ้นละหนึ่งร้อยบาทจำหน่ายและได้รับชำระครบแล้วปี สองห้า เอ็กซ์ สาม มีกำไรสุทธิประจำปี หนึ่งแสนสองหมื่น บาท มีรายการในปี สองห้า เอ็กซ์ สี่ เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบ มกราคมนะคะวันที่ สิบ เขามีมติให้จดทะเบียนเพิ่มทุนเป็นหุ้นสามัญ สองพัน หุ้น หุ้นละ ห้าสิบ บาท พอวันที่ ยี่สิบ เขาจำหน่ายหุ้นสามัญที่ออกใหม่ หนึ่งพัน หุ้นในราคาหุ้นละ ห้าสิบแปด บาท วันที่ ยี่สิบห้า ประกาศจ่าย ปันผลเป็นหุ้นสามัญที่ออกใหม่ให้แก่ผู้ถือหุ้นสามัญเดิมในอัตรา สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะในราคาหุ้นละ หกสิบ บาท โดยออกเป็นใบหุ้นให้ทันทีนะ พอวันที่ สามสิบเอ็ด เขาประกาศแล้วก็จ่ายเงินปันผลให้แก่ผู้ถือหุ้นบุริมสิทธิ์ พร้อมตั้งสำรองตามกฎหมาย คราวนี้เรามาดูวิธีการบันทึก รายการในสมุดรายวันทั่วไปนะคะเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบ วันที่ สิบ ตัวนี้ เขามีการจดทะเบียนเพิ่มทุน หุ้นสามัญนะคะตัวนี้เราแค่ บันทึกเมโมไว้เป็นความทรงจำอย่างนี้นะคะเราก็จดทะเบียนเพิ่มทุนเป็นหุ้นสามัญ สองพัน หุ้นหุ้นละ ห้าสิบ บาท แค่นี้พอวันที่ ยี่สิบ เราจำหน่ายหุ้นสามัญในราคาหุ้นละ ห้าสิบแปด บาท จำหน่ายไปกี่หุ้นกลับไปดูโจทย์ก่อนวันที่ยี่สิบจำหน่ายหุ้นสามัญที่ออกใหม่ไป หนึ่งพัน หุ้นนะคะหุ้นละห้าสิบแปดบาท ตอนนี้นำมาบันทึกรายการในสมุดรายวันทั่วไปจำหน่ายหุ้นก็บันทึกเดบิตเงินสดนะคะ ตรงนี้ได้เงินสดมาเลยก็บันทึกเป็นเดบิตเงินสด หนึ่งพัน หุ้นตามโจทย์บอกมาแล้วคูณกับราคาที่ขายก็คือห้าสิบแปดบาท ก็จะได้ตัวเลข เงินสดทางฝั่งเดบิต ห้าหมื่นแปดพัน ฝั่งเครดิตบันทึกเข้าทุนหุ้นสามัญนะคะ หนึ่งพัน หุ้นคูณด้วยห้าสิบบาทก็คือราคาตามมูลค่าตัวนี้ ห้าสิบบาทนะคะก็จะได้เป็นทุนหุ้นสามัญทางฝั่งเครดิต ห้าหมื่น บาท ผลต่างเราจะบันทึกเข้าส่วนเกินมูลค่าหุ้นสามัญนะคะ หนึ่งพัน หุ้นคูณด้วยแปดก็เอาราคาที่ขาย ห้าสิบแปดลบกับราคามูลค่าห้าสิบนะคะก็จะได้เป็นผลต่างบันทึกเข้าส่วนเกินมูลค่าหุ้นแปดบาท หนึ่งพัน คูณแปดก็จะได้ แปดพัน นะคะ รวมสองตัวนี้รวมแล้วได้ ห้าหมื่นแปดพัน ก็จะ เท่ากับยอดของเงินสดทางฝั่งเดบิตพอดี ต่อไปพอวันที่ยี่สิบห้า เขาออกหุ้นปันผลให้กับผู้ถือหุ้นสามัญเดิม สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็เอามาจากตัวนี้ วันที่เราจดทะเบียนหุ้นสามัญครั้งแรกไว้นะคะ หนึ่งหมื่น หุ้นนะ พอวันที่ยี่สิบห้าเขาบอกว่าประกาศ จ่าย ปันผลเป็นหุ้นสามัญที่ออกใหม่ให้แก่ผู้ถือหุ้นสามัญเดิมในอัตรา สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเราจะต้องคำนวณหุ้นสามัญ ที่เราจะ จ่ายเป็นปันผลให้กับหุ้นผู้ถือหุ้นเดิมนะคะ คำนวณจากยอดนี้ ยอด หนึ่งหมื่น หุ้น คูณกับ สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะคะตามโจทย์ มาดูในสมุดรายวันทั่วไป เมื่อกี้ที่บอก หนึ่งหมื่น หุ้นคูณกับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะก็จะเท่ากับ หนึ่งพัน หุ้นที่เราจะ จ่ายเป็นหุ้นปันผลให้เขาไปนะคะ ในราคาโจทย์บอกมาแล้วในราคาหุ้นละ หกสิบ บาทเพราะฉะนั้นเราจะต้องบันทึกเข้าเดบิตกำไรสะสมสังเกตดูนะถ้าประกาศ จ่ายเป็นปันผลนะคะฝั่งเดบิต แทนที่จะเป็นเงินสดเราก็จะบันทึกเข้ากำไรสะสมแทนนะคะ หนึ่งพัน หุ้นคูณด้วยราคา หกสิบ บาทก็จะได้กำไรสะสมทางฝั่งเดบิต หกหมื่น บาท ฝั่งเครดิตจะบันทึกเข้าทุนหุ้นสามัญ หนึ่งพัน หุ้นคูณด้วยราคาตามมูลค่า ห้าสิบ บาทเหมือนเดิม ก็จะได้ ทุนหุ้นสามัญทางฝั่งเครดิต ห้าหมื่น บาทแล้วก็ส่วนเกินบันทึกเข้า อ่ะผลต่างมันจะเข้าส่วนเกินมูลค่าหุ้นสามัญนะคะ หนึ่งพัน หุ้นคูณกับสิบ ก็มาจากหกสิบลบกับห้าสิบนะคะจะได้สิบบาทเพราะฉะนั้นส่วนเกินมูลค่าหุ้นสามัญก็จะเท่ากับ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ห้าหมื่น บวก หนึ่งหมื่น ก็เป็น หกหมื่น เท่ากันนะเดบิตกับเครดิต ต่อไปวันที่สามสิบเอ็ดประกาศจ่าย เงินปันผลหุ้นบุริมสิทธิ์และก็ให้ตั้งสำรองตามกฎหมาย ตอนนี้ของหุ้นบุริมสิทธิ์บ้างนะคะเมื่อกี้เป็นของหุ้นสามัญ หุ้นบุริมสิทธิ์นะคะกลับไปดูโจทย์ก่อนหุ้นบุริมสิทธิ์ มันเป็นหุ้นบุริมสิทธิ์ แปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ห้าพัน หุ้นหุ้นละหนึ่งร้อยบาทคราวนี้วันที่สามสิบเอ็ดเขา ประกาศ และจ่ายเงินปันผลให้แก่ผู้ถือหุ้นบุริมสิทธิ์ไปพร้อมตั้งสำรองตามกฎหมายมาดูนะวิธีการคำนวณ บันทึกเข้าเดบิตกำไรสะสมรอไว้ก่อนตัวนี้เรายังไม่ทราบจำนวนเงินนะคะเราต้องบันทึกฝั่งเครดิตให้เสร็จก่อน ก็บันทึกเข้าเครดิตเงินปันผลค้างจ่ายหุ้นบุริมสิทธิ์นะคะตัวนี้เพราะว่า ประกาศจ่ายประกาศจ่ายเป็นเงินปันผลหุ้นบุริมสิทธิ์และก็ตั้งสำรองตามกฎหมาย เพราะฉะนั้นเงินปันผลค้างจ่ายทางฝั่งเครดิตตัวเนี้ยเอามาจากห้าแสน ห้าแสนก็คือหุ้นบุริมสิทธิ์ที่จด ทะเบียนไว้ ห้าพัน หุ้นหุ้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะแล้วก็คูณ แปดเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ ก็เปอร์เซ็นต์ที่มันตามหลัง หุ้นไว้เนี่ยตัวนี้นะคะ แปดเปอร์เซ็นต์ ห้าพัน คูณหนึ่งร้อยแล้วก็ไปคูณ แปดเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้เป็นเงินปันผล ค้างจ่ายของหุ้นบุริมสิทธิ์ สี่หมื่น บาทฝั่งเครดิต เขาบอกแล้วว่าตั้งสำรองตามกฎหมาย สำรองตามกฎหมายตัวนี้เราจะเอามาจาก กำไรสุทธิที่มันเกิดขึ้นประจำปีนะคะ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทกลับไปดู ตรงนี้มีกำไรสุทธิประจำปีเห็นไหม หนึ่งแสนสองหมื่น บาท ที่เราจะต้องนำมาตั้งสำรองตามกฎหมาย จำไว้นะคะสำรองตามกฎหมายถ้าเขาไม่ได้บอกมาว่าตั้งเท่าไหร่เขาแค่บอกมาลอยๆว่าตั้งสำรองตามกฎหมายซึ่งกฎหมายจะบังคับให้ตั้ง ห้าเปอร์เซ็นต์ ครั้งแรกนะคะ นะตามกฎหมาย ต้องตั้งไม่น้อยกว่า ห้า เปอร์เซ็นต์ นะคะตรงนี้จนครบ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะอันนี้ครั้งแรกเราก็จะคูณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะจากยอดกำไรสุทธิที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นสำรองตามกฎหมายทางฝั่งเครดิตในวันที่สามสิบเอ็ดก็จะเอามาจาก หนึ่งแสนสองหมื่น คูณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้ หกพัน บาท ได้แล้วเครดิตสองตัวนี้รวมกันนะคะ สี่หมื่น บวก หกพัน ก็จะได้เป็นกำไรสะสมทางฝั่งเดบิต สี่หมื่นหกพัน บาท ต่อไปสุดท้ายที่เราจะต้องบันทึกก็คือการจ่ายเงินปันผลให้กับผู้ถือหุ้นบุริมสิทธิ์ ตัวนี้ ของวันที่สามสิบเอ็ดนะคะยังไม่มีการจ่าย ก็มาจ่าย วิธีการจ่ายก็จะล้างตัวเงินปันผลค้างจ่ายหุ้นบุริมสิทธิ์ที่เราตั้งไว้ทางฝั่งเครดิตเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดเห็นไหม ก็มาล้างออกทางฝั่งเดบิตนะคะย้ายข้างมาเลยตัวเลขก็จะเท่ากันก็คือสี่หมื่นดึงมานะคะฝั่งเครดิตก็จะเป็นเงินสดที่เราจะต้องจ่ายเข้าไปก็คือสี่หมื่น อยู่แค่นี้นะคะ ตัวอย่างห้าขีดสองเดี๋ยวจะให้เราลองทำ แบบฝึกปฏิบัติห้าขีดสองนะคะ ของบริษัทผาแดงจำกัดมหาชน ตอนนี้ก็มีการจดทะเบียนหุ้นสามัญไว้ หนึ่งหมื่นสองพัน หุ้นหุ้นละห้าร้อยบาทจำหน่ายในราคาห้าร้อยยี่สิบบาท บริษัทมีกำไรสะสม ห้าหมื่น บาทที่ประชุมก็ ประชุมผู้ถือหุ้นมีมติให้จดทะเบียนเพิ่มทุนก็มีรายการเกี่ยวข้องในเดือนมีนาคมสองห้า เอ็กซ์ สี่ ของเดือนมีนานะคะดูนะ มีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่รายการ บางรายการมันอาจจะสลับ กับ ตัวอย่างเมื่อกี้นะคะแต่ว่าเราดูนะ เราก็จะบันทึกเหมือนกับตัวอย่างเลย ดูอันไหน ที่เขาเอามาขึ้นก่อนก็เอาไปเทียบกันนะคะรายการ รายการที่เหมือนกันก็จะบันทึก เหมือนเดิมเลยแต่อันนี้เขาอาจจะสลับเอา รายการหลังมาขึ้นก่อนอย่างนี้ ให้พวกเราสังเกตเอาเองนะไม่เข้าใจก็แชทไปถามในกลุ่มนะคะเราจะตอบแบบภาพรวมเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ วันนี้ก่อนเจอกันภาคหน้าอีกนะคะสวัสดีค่ะ